สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Nammy นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะคะ น้องกระเป๋าใบใหม่ของเรานะคะ ก็คือจะเป็นน้อง Gucci Ophidia Small ค่ะ ก็ใบนี้นะคะฮอตฮิตมากๆเลยนะคะ เพิ่งออกมาได้ไม่นานเนาะประมาณกลางๆปลายๆปีที่แล้ว แต่ว่าฮิตมากจนมีช่วงหนึ่งขาดตลาดไปเลยทีเดียวนะคะ เราไปดูน้องคนนี้เนี่ยประมาณปลายปีที่แล้วที่ Gucci สยามพารากอนนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือไม่มีของเนาะ กว่าจะได้มาเนี่ยคือประมาณต้นปีนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็คือใช้มาประมาณสัก 4 เดือนได้แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ดูกันนะคะ ว่าหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยมีอะไรที่ชอบไม่ชอบบ้างนะคะ ขนาดก่อนนะคะ ขนาดเนี่ยคือความยาวนะคะอยู่ที่ 15 เซนนะคะ ความสูงอยู่ที่ 13 เซนนะคะ ก้นกระเป๋านะคะอยู่ที่ 6 เซนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดด้านข้างเนี่ยส่วนที่ลึกที่สุดเนี่ยคือจะอยู่ที่ 6 เซนนะคะ ส่วนข้างบนบนเนี่ยคือจะอยู่ที่ประมาณ 2 เซนค่ะ ก็เป็นน้องกระเป๋าที่มินิน่ารักนะคะ เป็นทรงโฮโบที่ขนาดแบบว่าปุกปิกมากๆนะคะ แต่อยากจะบอกว่ามันจุของได้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวข้างหลังเนี่ยจะใส่ให้ดูนะคะ ว่าน้องกระเป๋าใบนี้เนี่ยใส่อะไรได้บ้างนะคะ มาดูที่ภาพรวมกันก่อนนะคะ คือเป็นกระเป๋าที่เป็น material เป็น canvas นะคะ ก็อันนี้เนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเป็น texture นิดนึงนะคะ เวลาจับไปแล้วเนี่ยจะไม่ได้รู้สึกแบบลื่นปืดนะคะ จะมีความรู้สึกแบบมีความขรุขระขรุขระของลายของ canvas นะคะ เป็นโลโก้นะคะ GG นะคะทั้งข้างหน้านะคะ ข้างหลังนะคะ ข้างๆนะคะ แล้วก็จะมีขีบหนังนะคะ รอบๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างบนตรงนี้เนี่ยคือจะเป็นหนังเหมือนกันนะคะ แล้วก็สายกระเป๋าก็เป็นหนังเช่นเดียวกันนะคะ ข้างหน้านะคะจะมีซิปนะคะ ซึ่งพอรูดแล้วเนี่ยข้างในนะคะก็คือจะบุด้วยผ้านะคะ ซึ่งผ้าเนี่ยคือจะเป็นผ้าที่มีความรู้สึก texture นิดนึงนะคะ สีขาวอมเบจนะคะ แล้วก็ผ้าเนี้ยคือจะมีลักษณะเหมือนคล้ายๆเป็นผ้าลายถักๆนะคะ แล้วก็จะมีช่องกระเป๋านะคะอยู่ช่องหนึ่งนะคะ ซึ่งช่องนี้เนี่ยคือค่อนข้างแคบมากนะคะ ใส่อะไรมากไม่ค่อยได้ก็หลักๆแล้วเนี่ยคือน่าจะเป็นในเรื่องของการใส่พวกกระดาษซับมันหรือบัตรต่างๆ มากกว่านะคะ แล้วก็ตรงช่องนี้เนี่ยคือจะมีปั๊มโลโก้ Gucci นะคะ มีป้าย Gucci อยู่ข้างในตรงนี้นะคะนิดหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนสายกระเป๋านะคะก็คือจะเป็นสายหนังนะคะ มีรูอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 รูนะคะ ซึ่งเราเนี่ยคืออยู่ที่อันที่ 2 นะคะ นับจากฝั่งนี้นะคะ ซึ่งก็จะสะพายไหล่ได้ค่อนข้างพอดีมากๆสำหรับเรานะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็คือสูงอยู่ที่ 166 เซนค่ะ มาดูที่ข้อดีของตัวนี้กันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยจากที่เราใช้มานานเนี่ยคือขอบอกเลยว่าน้องอึดถึกทนมากๆนะคะ คือด้วยความที่มันเป็น canvas นะคะ ไม่ใช่เป็นผ้าเหมือน Gucci โลโก้รุ่นอื่นๆนะคะทำให้ น้องเนี่ยสะเทินน้ำสะเทินบกมากๆนะคะ สามารถโดนฝนได้โดนละอองน้ำได้นะคะ ก็เช็ดออกได้ง่ายๆ สบายๆเลยนะคะ ไม่ดูดสีไม่เป็นรอยขีดข่วนนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยคือเป็นแคนวาสที่มีลักษณะ texture อยู่แล้วนะคะ เอาเป็นว่าพกไปเนี่ยคือไม่ต้องคอยกังวลว่ามันจะไปเลอะเทอะอะไรเนาะ นอกจากนั้นเนี่ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งของน้องเนี่ยคือราคาดีมากนะคะ ตอนที่เราซื้อมาเนี่ยคืออยากจะบอกว่าน่าจะเป็นกระเป๋ารุ่นที่ถูกที่สุดของ Gucci ณตอนนี้เลยนะคะ คือเราซื้อมาที่ 44,000 บาทนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าบางช่วงเราเห็นใน IG ขายกันอยู่ที่ประมาณ 36,000 เท่านั้นนะคะ แล้วเรายังไม่ได้เช็คราคาต่างประเทศ ซึ่งถ้าเกิดเขาขายอยู่ได้ 36,000 เราคิดว่าถ้าเกิดเราสามารถไปซื้อที่ต่างประเทศได้แล้วขอ tax refund เนี่ย มันน่าจะราคาลงไปกว่านั้นอีกนะคะ ดังนั้นเนี่ยด้วยขนาดของกระเป๋านะคะ แล้วก็ความน่ารักของกระเป๋าเนี่ยเรารู้สึกว่าราคามันดีมากๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบมากเลยคือเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นกระเป๋าที่แบบมีความคลาสสิกนะคะ ถึงแม้ว่ารุ่นนี้เนี่ยน้องจะออกมาประมาณแค่ปลายปีที่แล้ว แต่ว่าด้วยลักษณะของกระเป๋าในเรื่องของโทนสีในเรื่องของลายอะไรต่างๆเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีความคลาสสิกมากๆที่สามารถเป็นรุ่นที่ถือได้ยาวๆ แล้วก็เป็นรุ่นที่แบบคลาสสิกติดลมบนได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าอีก 5 ปี 10 ปีแล้วเนี่ยมันจะตกยุคเนาะ แล้วก็เข้าได้กับทุกชุดนะคะ ทุกสถานการณ์ คือใบนี้เนี่ยถือไปได้ตั้งแต่ไปทำงานไปงานแต่งงานไปแดนนะคะ หรือแม้กระทั่งถือไปแบบวันลุยๆไปต่างจังหวัด ถ้าอยากถือไปก็สามารถถือได้นะคะ เพราะว่าน้องอึดถึกทนมากจริง นอกจากนั้นนะคะ คือน้องเนี่ยใส่ของได้มากกว่าที่คิดนะคะ เดี๋ยวเราใส่ให้ดูค่ะว่าใส่อะไรได้บ้าง ขอเริ่มที่ร่มก่อนนะคะ ตอนนี้เข้าหน้าฝนแล้ว ร่มคันนี้คือเราซื้อจาก Shopee มันแอบดีมากแหละ เดี๋ยวเราลิงก์ไว้นะคะ คือคนที่ชอบพกร่มคือร่มแบบอันนี้คือแบบเล็กและเบามากๆ กระเป๋าสตางค์นะคะ กระเป๋ากุญแจนะอันนี้ก็จะเข้าได้ประมาณนี้ มือถือนะคะ เราเป็น iPhone 11 เนาะ ถ้าเทียบขนาดนะคะ กระจกนะคะ แล้วก็ลิปสติก AirPods นะคะ กระดาษทิชชู่ อันนี้นะคะก็คือใส่ครบหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ก็คือจะเห็นได้ว่าใส่เข้าไปเนี้ยคือยังมีที่เหลืออยู่นะคะ แล้วก็ไม่ได้หยิบของยากเลยนะคะ พอปิดกระเป๋าแล้วนะคะ กระเป๋าก็ไม่ได้รู้สึกบวมอะไรนะคะ จริงๆยังมีที่เหลือๆอยู่ด้านข้างนะคะ ด้านหลัง นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าน้องเนี่ยจุมากนะคะ จุกว่าที่คิดนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบามากๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนที่พกของกลางๆนะก็ไม่ต้องกลัวว่าใบนี้เนี่ยจะจุได้ไม่พอนะคะ คือได้ในระดับที่โอเค สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เลยทีเดียวนะคะ คราวนี้มาที่ข้อเสียบ้างนะคะ มีข้อเสียไหม คือเราอยากจะบอกว่าข้อเสียน้อยมากนะในความคิดเรา แต่มันก็มีบางอย่างเหมือนกันนะคะ ที่เราคิดว่าถ้าเกิด ถ้าคิดจะซื้อเนี่ยก็อาจจะต้องดูตรงจุดนี้นะคะ ว่าเราซีเรียสหรือเปล่าเนาะ อันแรกเลยเนี่ยคือเป็นในเรื่องของตัวซิปนะคะ ก็คือจะเห็นได้ว่าซิปเนี่ยมันจะมีความเป็นคลื่นๆนะคะ ซึ่งเราอยากจะบอกว่าอันเนี้ย คือเราอยากได้กระเป๋าทรงนี้มาสักพักใหญ่ๆ แล้วเราดูมาหลายเจ้ามาก ไม่ว่าจะเป็น Prada Celine และอื่นๆ กระเป๋าทรงนี้แทบทุกเจ้าเป็นคลื่นเหมือนกันหมดนะคะ ถึงแม้ว่าน้อง Gucci ตอนแรกที่เราซื้อมาจะไม่เป็นคลื่น แต่พอใช้ใช้ไปอ่ะมันก็เป็นคลื่นเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นที่ทรงของกระเป๋านะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครซีเรียสในเรื่องนี้เนี่ย เราคิดว่ามันน่าจะเป็นทุกใบ เพราะว่าตอนที่เราไปซื้อ Celine เนี่ยคุณ SA เขาก็บอกว่าเป็นทุกใบเหมือนกันนะคะ แล้วก็พอเรามาใช้ Gucci ที่ตอนแรกมันแบบไม่เห็นว่าเป็นอ่ะ ในที่สุดแล้วมันก็เป็นเหมือนกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอปิดกระเป๋าแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกไม่เป็นคลื่นแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าจุดนี้เนี่ยโอเคเราไม่ซีเรียสเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเป็นตรงแถบกระเป๋าตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่ามันมีรูให้ปรับหลายรูเนาะ ถ้าเกิดเป็นคนที่ปรับรูที่ค่อนข้างยาวหน่อยนะคะ ตรงนี้มันจะไม่มีเหมือนตัวล็อกนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้มันมีความกระเดอะกระเดิดนิดนึงนะคะ เวลาถือเนี่ยมันก็จะเห็นกระเดอะกระเดิดอย่างนี้นะคะ ก็เป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าเกิดใครคิดจะซื้อเนี่ยก็ลองพิจารณาดูว่าจุดนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกไม่ดีหรือเปล่านะคะ แต่ว่าในส่วนตัวเราเนี่ยคือไม่รู้สึกอะไรเลยเนาะ <laughs> รู้สึกว่าใบนี้เนี่ยคือชอบมากนะคะ ก็รวมๆแล้วนะคะ คือเป็นใบที่เรารู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ถ้าเกิดจะลงทุนเนาะ ถ้าใครแบบว่าคิดจะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกนะคะ เราก็คิดว่าใบนี้เนี่ยเป็นใบที่มีความโอเคเลยทีเดียวที่จะลองพิจารณาดูนะคะ เพราะว่าทั้งในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานความทนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของราคานะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยขายต่อเนี่ยคือค่อนข้างได้ราคาดีเหมือนกันนะคะ เราคิดว่าเป็นใบที่คุ้มค่าน่าลงทุนในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ subscribe ให้หน่อยนะคะ อนาคตก็เราจะมาเจอกันอีกค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย